อ่ะขณะนี้
ยาหรอมันว่าง
เรามา
นี่
สัมผัสกับบรรยากาศของการหาปลาครับ <laughs>
มีเบ็ด
อาจารย์เบก
ครับ
ได้ยักโต
จักหน่อยก็ได้
จักหน่อยก็ได้เข้ามาจักหน่อยนี่จักชั่วโมง
จักหน่อยก็ได้ จักหน่อยก็ได้
จักหน่อย
ตีไปประมาณ 2-3 รอบครับ
2-3 รอบอันนี้กำลังหาโอกาสอยู่ใช่ไหมคือ
คือลูกน้องให้
อันนี้คือ
ถ้าบ่ได้มีมอง
อันนี้ เรา
มีเรือครับมีเรือเห็นไหมครับเรือ
โอเคครับ ทำอะไรเป็นอะไรเป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งของการหาปลา
เรือนี้ ใช่ครับวิถีชีวิต
เอา โอเคครับจัดไปเลยครับ จัดไปเลยครับขณะนี้เรากำลังมา
ปลาที่ได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาประเภทฉลาม
ฉลาม <laughs> ไม่ใช่ปลาบึกนะอยู่ที่แม่น้ำโขงปลาฉลาม
<laughs> ไม่ใช่ครับ มีหอยแครง
หอยแครง
สิ่งที่เราได้มีหมึกครับ
มีหมึก มี
ตอนเย็น สังเกตน้ำนะครับตอนเย็นหมึกก็จะมานะครับ
ครับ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 
เราก็จะมีไฟนะครับ เราจะมาตกหมึกครับตอนเย็น
น้องสิงโตกรรมวิธีของการ ซิดเบ็ดนะ
อันนี้
ใช้แบบไหนครับแบบตีแบบเอาตีเอานี่ไปแล้วครับผมไปแล้วครับ
แล้วครับตอนนี้โอเคไปแล้วครับนี่ โอเค
ไปแล้วครับนี่เสียงดังวื้อนะครับไกลนะครับประมาณ
นี่
เกือบ10 กว่าเมตรขึ้นไปแล้วครับพี่น้อง
แมน อันนี้โต๊ะแม่น้ำโขงอย่างนี้นะครับ
ตกแม่น้ำโขงนะครับไม่ใช่ธรรมดา
ฝั่งนั้นคือฝั่งลาวครับ สปป.ลาวเพื่อนบ้านเรา
ครับ
อยู่ที่บ้านใหม่ครับ
บ้านใหม่บ้านใหม่
บ้านใหม่ครับ สังเกตไหมครับเขาจะยังคง
ครับ
มีพื้นที่ป่าเนาะป่ายังอุดมสมบูรณ์อยู่ของเขานะครับ
ปลา
ป่าใหม่หลายนะครับ
ปลาใหม่หลายครับโอ้นี่เห็นอีเกิ้งขึ้นแล้วครับพี่น้อง นี่ พี่น้องเห็นอีเกิ้งน้ำมหายศบ่ครับผมอีเกิ้งขึ้นแล้ว
อีเกิง
นะครับอีเกิ้งเป็นภาษาต่างประเทศครับพี่น้อง
แมนภาษาต่างประเทศครับ
เป็นภาษาต่างประเทศนะครับอีเกิ้งครับ ครับครับนี่ เป็นธรรมชาติ
มือหนึ่งเห็นชัดกว่านี้มืออื่น
แม่นบ่
แมนครับ
เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันเพ็ญเดือน
เดือน 3
เดือน 3เป็นวัน
มาฆะครับ
โอเคครับอ้าว เป็นวันมาฆบูชา
มาฆบูชานะครับวันเพ็ญบูชาในเดือน
ครับผม
3นะครับ
สักครู่เราจะไปดูพระอาทิตย์ตกดินครับอาจารย์เบกครับมันตกหรือยังครับผมไปน้ำกันครับไปน้ำกันครับพี่น้อง
น่าจะตกแล้วครับผมเมื่อวานที่ผ่านมา
ไปน้ำกันครับนี่โมเมนต์อยู่ทะเลนะครับพี่น้อง อยู่แม่น้ำโขง
แต่ว่าเหมือนน้ำทะเลนะครับ
ใช่ไหม
เบิ่งไกลๆนะครับ สีนี้เหมือนสีเขียวสี
แม่นบ่
ครามนะครับนี่ ดูดีๆนะครับ
ครับ
ถ้าตามหลักทางวิทยาศาสตร์ก็อาจจะเกิดจาก ระบบน้ำเนาะ ระบบน้ำระบบ
เป็นสลายไหมนี่
การไหลเวียนระบบน้ำอาจจะลดลงหน่อยแล้วก็มีสาหร่ายขึ้นมานะครับ
ก็เลยเป็นสีแบบ
แต่ว่า
เหมือนกับทะเลเนาะ
สวยงามครับสวยงามแนะนำครับสวยงามเวลาเราถ่ายจากข้างบนนะครับสวยงามเหมือนน้ำทะเล
ครับ
นะครับ
คนที่มาถือว่าไม่พลาดเนาะกับความสวยงามเนาะ ไม่พลาดจริงๆครับมันได้สัมผัสกับธรรมชาติเนาะ
ไม่ไกลครับไม่ไกลจากตัวเมืองอุบลนะครับ
แค่ไม่ถึง100 เมตร100 กิโลเมตรเนาะ
ไม่ถึง100 กิโลครับเราไม่ต้องไปไกลครับ
ถึง แล้วก็เส้นทาง 100 กิโลเนี่ยก็คือ4เลน
ตรงจุดนี้ครับ ใช่ครับ
นะครับเอาไปเบิ่งพระอาทิตย์ตกดินครับพี่น้องกับอาจารย์เบก อันนี้
หลายคนอาจจะยังไม่เคย มาตรงนี้
ครับ
นะครับ ตรงนี้ที่เราจะเห็นก็คือวัด
ครับ
วัดหลายคนอาจจะเคยมาก็คือเราจะมาดูแม่น้ำสองสีก็คืออยู่ที่จุดนี้นะครับอยู่ที่วัด
วัดโขงเจียม จุดนี้นะครับมันเป็นปากนะปากแม่น้ำระหว่างแม่น้ำมูลกับแม่น้ำโขง
แมนครับแม่น้ำทั้งสองครับแม่น้ำมูลจะไหลมาทางนี้แม่น้ำโขงไหลมาทางนี้นะครับ
ครับ โอเคเลยครับ
ไหลมาบรรจบกันนะครับ
ครับครับเอ้า โอ้ยสวยงามครับแสง
แล้วไหลไปใส่บัดนี้ครับ
นะครับ
บ่มาเสือส้มยนต์แม่ไหลไปใส่
อันนี้ก็คือไหลลงสู่แม่น้ำโขงและแม่น้ำโขงก็ไหลลงสู่อ่าวไทย <laughs> และผ่านอยู่ประมาณ6ประเทศครับพี่น้อง ครับ6 ประเทศ
นี่นอกวิถีชีวิตเนาะครับนอกนี้คือน้ำครับน้ำให้ความสำคัญ
น้ำ อันนี้คืออาจารย์เบกกำลังทำอะไรวิดน้ำใช่ไหม
วิดน้ำครับ
<laughs>
วิดน้ำ
ครับผม อ่ะ
หลายขีดเลยหมดเข้าไปมาตัดต่อเนาะแม่นบ่